แฟนๆใจหายพระเอกดังเบรกงานบันเทิง2ปีทำหน้าที่ลูกผู้ชาย ต้นสังกัดออกแถลงการณ์พระเอกฮวังมินฮยอนจะเข้ากรมรับใช้ชาติอย่างเป็นทางการ 21 มีนาคมนี้ พร้อมขอความร่วมมือให้งดการเดินทางไปเยี่ยมที่ค่ายและงดการจัดกิจกรรมใดๆ วันที่ 29 กุมภาพันธ์ Star News รายงานว่าฮวังมินฮยอนจะเข้ากรมที่ศูนย์อบรมรับสมัครงานในวันที่ 21 มีนาคม และปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบอำนาจด้วยบริการทางเลือกหลังจากการฝึกขั้นพื้นฐาน ตามรายงาน Pledis Entertainment ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการผ่านทาง Weverse ดังนี้ สวัสดีนี่คือ Pledis Entertainment เราอยากจะแบ่งปันข่าวเกี่ยวกับการเข้ากรมของฮวังมินฮยอนที่กำลังจะมาถึง ซึ่งจะมีกำหนดในวันที่ 21 มีนาคม 2024 จะไม่มีกิจกรรมอย่างเป็นทางการในวันที่เขาเข้ารับราชการทหาร เราขอให้คุณงดเว้นจากการเข้าร่วมพิธีเปิดหรือเยี่ยมชมสถานที่รับราชการทหารทางเลือกของเขา โดยเลือกที่จะส่งข้อความอันอบอุ่นใจเพื่อสนับสนุนฮวังมินฮยอนผ่านทาง Weverse แทน เราขอความรักและการสนับสนุนศิลปินต่อไป โปรดส่งความปรารถนาดีของคุณให้เขากลับมาอย่างปลอดภัยและมีสุขภาพดี เราจะยังคงมุ่งมั่นที่จะให้การสนับสนุนที่จำเป็นทั้งหมดแก่ฮวังมินฮยอนในช่วงเวลานี้ ขอบคุณ